อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย เวสป้า ฟอเรเวอร์คลับ บาย เตชะอัมพร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันในรายการ
สวัสดีครับ
Scooter rama ครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับกับผมหมอโดมรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ครับผมจันดุงครับวันนี้ location ของเราแปลกๆไหมครับแปลกๆไหมต้องบอกวันนี้มี
สุดยอดไหม
กลุ่มหนึ่งมาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็เดินทางมาจากที่กรุงเทพ
ครับ
ต้องบอกว่าชื่อกลุ่มไม่ธรรมดาชื่อกลุ่มอะไรครับจันหนุ่ม
ชื่อกลุ่มขี่เวสป้าเชียร์บอลไทย
วันนี้เราอยู่กับสมาชิกเขาแล้ว
ใช
สวัสดีครั้งครับเป็นทางการครับสวัสดีครับ
่สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ดีครับ ครับผมโชคครับ
อ๋อพี่โชคครับ
ครับ
ครับผมต้นครับ
นะครับ
เดี๋ยวต้องสืบสวนก่อนเลยพี่
ครับ
โชค
ครับผม
ที่มาที่ไปของ
ของกลุ่ม
ชื่อของกลุ่มเนี่ยขี่เวสป้าเชียร์บอลไทยนี่มันมาไงพี่
ครับ เอาจากจุดเริ่มต้นเลยนะครับจุดเริ่มต้นก็มาจาก
จุดเริ่มต้นเลยครับ
ต้องขอแนะนำก่อนนะครับนี่ประธานต้นนะครับ
ครับผม
ประธานต้น
ครับ
มีไอเดียว่าเราขี่เวสป้ากันแล้วก็ขี่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเราก็ขี่ไปเรื่อยใช่ไหมเผาผลาญน้ำมันเราก็หาอะไรขี่ไปแล้วหาอะไรทำไป
หากิจกรรมด้วย
แล้วประกอบกับเราเตะฟุตบอลกันอยู่แล้ว
ครับ
เป็นงานอดิเรกเราก็เลยมองว่าเอาเวสป้ากับฟุตบอลเนี่ยมารวมกันแล้วมันก็ได้อะไรที่มีพลังกว่าเดิมครับผม นะก็เลยรวมกลุ่มคนที่ชอบฟุตบอลชอบเวสป้าแล้วก็จับมารวมกัน
ครับ
นะถึงเวลาปุ๊บหนีกันไม่ออกเพราะเดี๋ยวก็ต้องมาเตะฟุตบอลกันอยู่เรื่อยครับผมมาเลยเป็นอย่างนี้ครับ
ต้นครับ
ครับผม
กลุ่มตั้งมานานเท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆแล้วเนี่ยของเราตั้งมาไม่นานเพิ่งปีนี้เองช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี้เอง
เอาสดๆร้อนๆเลย
โอ้โห
ใช่ครับผม แต่ว่าตอนนี้สมาชิกในกลุ่มบอกว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคน
อ๋อ
add เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่ที่130คน นะครับ
เฮ้ยหมอนี่สมาชิกหรือม็อบครับ
ต้องถามอาจารย์หนุ่มเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเยอะมากอ่ะเยอะมาก
ผมเห็นรถที่มาขี่เนี่ย
ครับ
เป็น New Vespa หมดเลย
ครับใช่ครับทั้งกลุ่มจะเป็น New Vespa ครับผม
อ๋อ
ครับ
แล้วเริ่มต้นมาก่อนเนี่ยทั้งพี่โชคแล้วก็ทั้งต้นด้วยเนี่ย
ครับผม
ครับ
ขี่ตัวเก่ามาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยได้สัมผัสเคยขี่ครับเมื่ออดีตแล้วก็ยังติดใจในรสชาติของมันอยู่
ครับผม
พอเจอตัวใหม่ปุ๊บเห็นหน้าตามันก็ยังไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่
ครับ
ครับแล้วก็มี feeling ของการขี่เวสป้าแบบตัวเดิมก็เลยลองเอามาขี่ดูเสร็จแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้ครับติดใจ
อืม อืม
ถอนตัวไม่ขึ้นครับเสพติดไปแล้วครับผม
ครับ
ครับก็
เป็นอย่างนั้น
ของผมเนี่ยเริ่มจากตัวใหม่เลยแต่ชื่นชอบ ตัวเวสป้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับก็มาจาก
ชื่นชอบในแบรนด์ในตำนานของเวสป้าอยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ ครับผม
ต้องถามพี่โชคก่อน feeling การขี่
ครับ
ตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย
ถ้าเทียบกัน
มันคงแตกต่างกันทางด้านอารมณ์หรือว่าอะไรบ้าง
ถ้า feeling ทางด้านอารมณ์น่าจะมีส่วนนิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่าอารมณ์ในการขี่เวสป้าผมว่ามันยังมีมนต์ขลังอยู่
ข้อดีข้อเสียมันอยู่ยังไงพี่ ครับ
ก็คือว่าเราก็จะมีความรู้สึกแบบขี่ตัวเดิมเพราะว่าด้วย feeling ของล้อเล็กอาการของรถต่างๆน้ำหนักรถที่ใกล้เคียงของเดิมเพียงแต่ว่าที่แตกต่างก็คือระบบ
ครับ ครับ
การขับเคลื่อนเมื่อก่อนเป็นเกียร์
ครับ
ตอนนี้มันเป็น automatic เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไปขี่ง่ายใครก็ขี่ได้
อ๋อสะดวกสบาย
สะดวกสบายขี่ง่ายครับผมแล้วก็อัตราเร่งพละกำลังในการออกตัวเนี่ยก็ขึ้นชื่อชูชาอยู่แล้วของเวสป้า
ครับ
ฮะอัตราเร่งปูดปลาดสบายใจไม่ต้องห่วงครับผม
อืม
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ feeling ในการขับเนี่ยบอกได้เลยว่านุ่มมากสำหรับตัวใหม่นิ่มมากครับผมแล้วก็ไม่ต้องปวดหัวเรื่องการซ่อมบำรุง
ครับ ครับ
ฮะเราใช้อย่างเดียว ครับ
อืม เพราะตอนนี้เนี่ย
กระแสไหมครับอาจารย์ดู
คนคนที่ขี่ New Vespa เป็นจำนวนมากนะครับประสบปัญหาข้อที่หนึ่งเลย
ครับ
ไม่มีกลุ่มอยู่ครับหมอ
เออเพราะเขาตัวกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นตัวเก่าหมดเลย
เฮ้ย ต่างคนต่างซื้อครับ ต่างคนต่างซื้อไม่มีกลุ่มอยู่บอกตั้งเดือนไหนนะครับ กลุ่ม
มิถุนาครับ
มิถุนา
มิถุนาวันนี้มาเป็นร้อยนะครับ
ครับ
กลุ่มนครปฐมตั้งมา15 ปีสมาชิกเท่าไหร่ครับหมอ
อ๋ออย่าไปพูดถึงเลยเพราะตอนนี้พวกเราเลยอาจจะแตะหลักสี่ไปหมดแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ สมาชิก30 15 ปี30 นะครับ
ข้ามกันไป เราก็อยู่กันเหนียวแน่น
ครับ
นะครับแล้วทีนี้
โอ้โห
มาเข้าเรื่อง
ครับ
ที่เราต้องมา สนามฟุตบอลในวันเนี้ยเพราะเราคิดว่าเฮ้ยไหนๆชื่อกลุ่มก็บ่งบอกแล้วขี่เวสป้าเชียร์บอลไทย
ครับ
ผมถามว่าชื่อกลุ่มเนี่ยทำไมไม่เชียร์บอลพรีเมียร์ลีกทำไมไม่เชียร์บอลสเปนไม่เชียร์บุนเดสลีกาทำไมต้องเชียร์บอลไทยครับ
อ๋อ
ครับ
คืออย่างนี้ครับสาเหตุที่เราต้องเชียร์บอลไทยเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนไทย
ครับ
ใช่ไหมครับคือด้วยความเป็นคนไทยเนี่ย วิธีการที่แสดงออกถึงความรักชาติมันมีหลายอย่าง
ครับ
ลูกบอลมันมีอยู่ในหัวใจของคนอยู่แล้วใช่ไหมของผู้ชายทั่วไปทีเนี้ยประกอบกับที่ต้นชอบฟุตบอลอยู่แล้วพี่โชคชอบฟุตบอล
ครับ ครับ
สมาชิกน้องๆคนอื่นชอบฟุตบอลเราก็เลยตั้งชื่อกลุ่มว่าขี่เวสป้าเชียร์บอลไทย แล้วก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการออกไปเชียร์บอลไทย อย่างเช่นทริปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไป
บอลสโมสรบอลอะไรต่างๆเราเชียร์
ครับ
ใช่ใช่
หมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็อย่างทริปที่สองเนี่ยไปสมุทรสงคราม
ครับ
ไปดูแม่กลองปลาทู
ครับ ประตูคะนอง
ครับ
ปลาทูคะนองเจอกับเชียงราย
บาทูคะนองครับ สมุทรสงคราม FC เจอกับเชียงราย FC ครับฝั่งทรง
อ่า
อืม
อันตรายครับผม
โอ้โห
ครับผลสกอร์ก็ ไม่ต้องบอกนะครับคงรู้แล้วแมตช์นั้นเกิดอะไรขึ้นครับครับผม
ครับครับครับ ก็
นะ
อ่า
สนุกสนานกันไปเป็นกิจกรรมสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปได้ด้วย
สนุกสนานนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถ
ไปเชียร์บอลกันอีก
ไปเชียร์ฟุตบอลได้ด้วย
ครับ
ใช่
ครับไปทำในสิ่งที่เรารักขี่เวสป้าที่เรารักเชียร์บอลที่เรารักนะฮะมันได้สองรักเลยครับผม
อืม
มันดีฮะมัน double เลยครับ
แต่ ผมอยากจะบอกว่าในการใช้ New Vespa เนี่ยทุกวันนี้ก็ขี่มาฟาก้าอยู่
ครับผม
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็น daily use ได้แบบว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเวลาจะขี่แต่ละทีเนี่ยมันต้องเป็นอาทิตย์นะมันต้องมีแบบ
โอ้ ต้องเช็คกันพอสมควรครับ
ต้องเช็คกันพอสมควร
ครับผม
ครับ
ว่ามันจะสามารถพร้อมไปกับเราได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็ feeling ก็คนละอารมณ์กันไป
ครับ
ครับผม
น่าจะแตกต่างกันพอสมควรครับเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยเราบีบกุญแจสตาร์ทมันก็ไปแล้วฮะแล้วอีกอย่างมันเป็นสตาร์ทมือ
ครับ
ไม่ต้องใช้สตาร์ทเท้าเหมือนรุ่นเก่าด้วยฮะมันก็จะสะดวกสบายคือสุภาพสตรีก็จะขี่ง่ายครับ
เพราะว่า ผมบอกหลายคนแล้วนะที่ขี่ตัวเก่าว่าอย่าได้เป็นลองขี่ตัวใหม่เชียวนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวติดใจ
ติดใจ
เดี๋ยวใจแล้วเดี๋ยว
ติดใจ
ว่าแล้วเชียวครับ
ลืม
แถวบ้านเรียกเคยตัว
อ๋อ อ่ะโอเคก็สร้างไปแล้วนะสำหรับกลุ่มเวสป้าเชียร์บอลไทยวันนี้ต้องบอกเมื่อกี้ที่เราไปแวะกันที่สตูดิโอน้องนิยมกันมา
ครับ
ระหว่างตอนนั้นเราก็จะมีการขี่รถมอเตอร์ไซค์รอบเมืองกันนิดนึงแล้วก็มาจบกันตรงนี้
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้สมาชิกมากันกี่ท่านครับสำหรับวันนี้
ทั้งหมด 16 คันครับผม
กี่คัน 16 คันจริงๆแล้วจะมีเยอะกว่านี้นะแต่
โอ้โห
มี
ว่า
มีเยอะกว่า
เยอะครับ
ต้องบอกว่าจะหนุ่มครับเราจะหนุ่มเราโทรนัดกันฉุกละหุกด้วยหรือเปล่าครับ
ครับนัดกัน 3 วันครับ
เรา ฉุกเฉินมากครับ
ฉุกเฉินฉุกเฉินเลยใช่ไหม
ครับผม
ฉุกเฉินมากเลยครับ
แล้วเผยเท้าความไปหน่อยตอนที่
ยินดี
Vespa Forever Club สปอนเซอร์ใจดีของเราที่จัดงาน
เปิดตัวขับ
เปิดตัวคลับเนี่ยตอนนั้นผมเห็นพี่โชคมา
ครับ
พี่โชค
ด้วย
ครับมาครับ
มา
อยากทราบความรู้สึกของงานวันนั้นเป็นไงบ้างที่รวม็
มาครับ อ๋อก
ไปดูศูนย์ดูช็อปของ New Vespa ตัวใหม่ของเตชะอัมพรเป็นไงครับ
ครับเยี่ยมมากเลยครับก็ดูแล้วเนี่ยเป็นศูนย์ที่ครบวงจรมีครบทุกอย่างเรื่อง
ครับ
service เรื่องบริการแล้วก็เรื่องของสถานที่สะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้านกว้างขวางครับผมแล้วก็
ครับ
ดูน่าเข้าครับผมดูน่าเข้านะครับยังไงก็ไปใช้บริการกันก็
ก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับของเต
ใครใกล้
ครับ
ชะอัมพรนะครับ
ครับผม
Vespa Forever Club เดี๋ยววันนี้เรื่องราวของ Vespa ขี่ Vespa เชียร์บอลไทยยังไม่จบแค่นี้เพราะว่ายังมีสมาชิกหลายๆท่านรออยู่
ๆครับ
นะวันนี้มา
ครับใช่ครับ
แล้วคน
กันหลายสิบชีวิต
วันนี้
ครับ
โดยเนื้อหาของรายการแล้วเราอยาก ให้ดูของแต่งเกี่ยวกับตัวใหม่ๆว่า
ครับ
นอกจากวันนี้3คันที่เอามาอยู่ทางด้านหลังนี้แล้ว
ยังมีอีกเยอะครับข้างนอกยังมีอีกเยอะครับ
ต้องบอกว่าเป็นการยากลำบากมากเลยนะกว่าจะขอสถานที่เขาแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์บุกเข้ามาในสนามฟุตบอลแต่วันนี้ยังมีจอดอยู่บริเวณด้านนอกด้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงเบรก2ไปดูกันว่าสมาชิกหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างสมาชิกเวสป้าเชียร์บอลไทยจะหล่อขนาดไหนจะสวยขนาดไหน
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ไปดูแนวการแต่งรถนะ
หล่อๆทุกคน
รถ
ครับว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยเราเคยพาไปดูในร้านแล้ว
มีของเล่นอะไรบ้างที่มันอยู่ใน
ครับ
ใช่ลองมาดูว่าเอ๊ะแต่ละคันเนี่ย
รถเราสวยๆบ้าง ให้เขาโชว์กันหน่อย
แต่งอะไรไปบ้าง
โอเคโอเคช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร